เอาชนะตัวเกมเนี่ยต่างๆมากมายเลยนะฮะ คนก็อยากจะรู้นะว่ามีฉากอะไรบ้าง
นอนแล้ว
จุดเดิมเลยจุดเดิมเลยเข้ามาสิ
ไว้นะฮะ นี่ก็เช่นเดียวกันนะครับพาไปดูฉากจบ
นี่
ตัวเกมเรียกว่า
กูไก่นี่ไอ้ที่กูไก่ไม่ลง
เป็นฉากจบที่ได้มาเมื่อเราใส่อุปกรณ์ ตัวเกมไว้นะครับ
มันต้องอัพอะไรก่อนอัพ อัพไปแกล้งคนตีคนหนึ่ง อัพอัพอัพสองไปกวนตีนคนนึง เอาอัพกระลากีกูเลย
อยู่อยู่เก้าเขาบอกอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ออกเกี่ยวลดมานามาดีก่อนเพราะ มันบวก damage ด้วย มีโดนด้วย โอ้โหโคตรแรงอ่ะ
โม่แฟดทำไมอ่ะ
support ยืนทำอะไรไม่รู้ครับ
โม่มีคำหยาบเหรอ
ไม่มาเซนเซอร์มาเซนเซอร์
มาเล่นอะไรพี่มัด
เล่น L
ว่าอยู่มาหายไปไหนวะเปลี่ยน
เฮ้ยมีคำหยาบโม่พี่เรียกมีคำหยาบ
จะ report อะ
report เลย ด่าผมอ่ะ
ที่ความยาวที่สุดแล้วต้อง report เลยนะ
ใช่มันต้องรีมา report ได้
โดนแน่มึง
ล็อกกูไปไหนวะ
ไปแล้วไปเอื้อตอนอยู่ไม่ทัน
กูไปตีป้อมทำไมวะเนี่ย
อ๋อโดนจ้อง
เอ๊ะ
เอาดิเอาดิ เอ๋
อ้าว
คิดจะเก็บ support บ้าไปแล้ว
มันไม่ได้เก็บมันหนีเว้ย
ก็เมื่อกี้มันโดดมาหาผมอะ
ก็มันโดดมามันจะหนีไงมันจะโดดมาแล้วก็เดินมาทางเนี่ย
เออเดี๋ยวพี่ลี่อยู่ตรงนู้นอะ
โอ้ยเหี้ยเจ็บจังเลย
บ้าแล้ว ออกไปต่อดีวะ
อะไรเหมยเป็นไร
ออกเวทดีวะ
เป็นไร
โม่ถอยมาโม่
แม่งเมื่อกี้มันกำลังมันกำลังเอาไอ้มันกำลังเอาไอ้อะไรวะมันเรียกว่าอะไรวะไอ้เชี่ยเนี่ยไม่ใช่ดิ
อะไรอะ
ก่อนหน้านั้นอะ
บ้าฟ้าบ้าแดง
มังกร
เต่าอะไอ้เต่าไอ้เต่ายักษ์มันชื่ออะไรวะ
เต่า
มันก็ชื่อเต่าไง
ลืมชื่อมันไอ้ที่มันพุ่งชนป้อมอะ
เออ
รีพาร์ท
เออพี่พัด
เออมันก็เต่าไงโอ้ไม่นะ
ไม่มันกำลังมันกำลังฆ่าเลยแล้วผมแม่งไปขัดขวางเว้ย
แล้วก็ไม่ได้
แล้วไม่แล้วไม่เอาเต่าไปด้วย
มันก็ไม่ได้แล้วแม่งก็ตกอยู่ตรงนั้นอะมันก็ไม่มีใครไปเก็บ ชาตุ๋ยแบบขั้นเทพ ตุ๋ยตุ๋ยดิเออเออไปตุ๋ยไม่เข้า
ตัวไม่เข้า
skill เรื่องดิ skill skill แอะ ทีมทำไมทีมทำอะไรอย่างเงี้ย
อะไรวะ
จบแล้วทีมทีม
อะไรทีม
เดี๋ยวเพิ่งตาตอนนี้ห้ามจบนะผมผมจะ ผมจะออกของให้เต็มแบบแบบเต็มเอาแล้วมันตายได้ไงวะ ผมงงมากเลยเดี๋ยวโมก็มีไมค์เดี๋ยวโมก็ไม่มี
เดี๋ยวก่อน
ไปรักไมค์พี่มันมา
เพื่อนเหรอดูพี่
ไมค์พี่มัน แม่งโคตรเหี้ยเลย
แตก เอ้ยกันบ้านเลยดิอย่าไปดันของอย่างเดียวดิ เนี่ยชีวิตเต็มไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยฟาร์มดิ
เออ
ฟาร์มแทนก็ได้วะ
ไปแล้ว
ตายตายตายหมด
อ๋อติดสโลไป วายวายโดนแล้ว เอาฮิวอะฮิวแล้ว
เอ้ากดไม่ทัน
ไม่รู้ไม่ชี้แล้วไปตีมังกรเลยว่ะปล่อยเพื่อนบวกไปนั่น
ทุกคนลาดคิวหมดกูเลย
อ๋อ
กูได้แต่เอส
ผม ไม่ เอาโดนแล้วโดนติไอ้ดิ
ไม่อะไรไม่อะไรขอด้วยขอด้วย
วาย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 สโลดิ กลับมาแล้วมิว กลับมาก่อน
กูไง
โคตรเทพ
อย่าโดดสิกู ไอ้เหี้ย professional เลยรอดด้วยวะ
โปรเพลเยอร์
มอนโปรดสังเกตรองเท้าพี่ดี
เขาคนเออ
ครับ
มีโม่กับพี่ลี่ที่แม่งไม่ได้ออกรองเท้าอ่ะใบรองเท้าเต็มอ่ะ
ๆทำไมรู้ไหมเพราะกูโดนลักอยู่
เก็บ ไม่มีตังค์ออกรองเท้า มันต้องถึงขั้นไหนวะถึงไม่มีตังค์ออกรองเท้าเนี่ย
ถึงขั้นที่ทุกคนลัดคิวไปจากแข่ง
ทุกคนอ่อนแอปกเปียกอ่อนดอย เนี่ยเนี่ยผมถ้าผมบอกนะถ้าผมเปิดได้ยังไม่ pentakill แน่นอนใช่ไหม ไอ้เหี้ยก็หลงตัวเองเลยสัตว์ เอ้า
โดดมารับกระสุนไอ้เหี้ย
ทำแล้วว่า
โอ้ pentakill จบละ
<laughs> เพนตานี่
ไม่โดดมารับกระสุนกูเฉย
หายไปกับตาเลยเพนตา
ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย
ชี้ไก่หาย เลดอยู่เว้ยเลดอยู่เว้ย
มัดอิวอิว
ไม่ประตูไม่มี damage เลยใช่ไหม
ไม่รู้ว่าผม
นี่
ไม่ต้องฆ่าก็สุดยอดแล้ว
โยมูชิ้นเดียวก็แรงนะ
เอามาตีป้อมครับอ้าว
ตีไปเลยตีไปเลย อ่ะกูตีไปไหนวะ
พี่รีบผู้ยิงว่าวแม้แต่จริงกันติก็ยังว่าว
จ้ะ ใครโดนวะน่ะ
หมา พี่อ่อนดอยอ่ะ
ลาดหมดแล้ว
ยิงเราโหดเกินอ่ะอ่อนให้เขาบ้างดิ
เอ้า หม้อไปยืนบังยิวผิดตัวเลย
ทำไมเราไม่อ่อนให้เขาบ้างอ่ะ
ทำไมไม่ให้คิวอ่ะ
<laughs>
สำหรับพี่ลีคิวไม่ต้องหรอกไม่ต้องเอามาแล้ว
อ๋อพี่ลีตายแล้วพี่ลีตายแล้ว
เอ๊ะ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 
โดนที่ตาย
เอ๊ะอยู่ให้กู ไปออก
โอ้ตีเสียเปล่าเลยโอ้โห
แล้วถ้าผมไปเล่นก้าวจะเปิดอติทำไมวะ
ว้าย
เฮ้ยกูโดนเลยเนี่ย ว่าแล้ว
แต่ผมไม่ผมไม่ต้องอยู่ในไฟอะแม่งทีมก็โหดเกินอ่ะ เนี่ยสกอร์ผมห้าห้าดูดิดิ
เนี่ย กูเหมือนเป็น carry support ยังไงไม่รู้ดู
เอ่อผมนี่ศูนย์ยี่สิบเอ้ยศูนย์สองนะบอกเลย
ทำไมมันไม่ตายวะ เว้ย
นั่นชิวชิวผมนี่ชิวๆไปครับ เพื่อนจะตายแล้วก็ไม่สนใจนะครับ
ต่อต่อกูยิงต่อ
ออกอะไรดีออกเกาะดีไหม
ไปแล้ว เออ เออเอา
ทิปเปอร์คิว
ยา
ดูดิแม้แต่ inhibitor มันยังล้านกูอ่ะ
ดูให้ skill ใส่กูรัวๆเลยสัตว์
ไปเลยอ้าอ้าใครก็ได้ช่วยกูหน่อยเออ
อืมช่วยไม่ทันแล้วพี่
เฮ้ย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 
เอาล่ะ
โอ้
นั่นไง
โอ้ยดีมากดีมาก
ดีมากเลย ตาย
แอะ
ไปแล้ว กูมาทำไมวะเนี่ย
ขาขออีกชิ้นเดียวก็ครบละ เอดีซีเราหายไปไหนวะ
ว่ายว่ายว่าย
กูตายไง
เอ ดี ซี ไม่มีตัวตน โมไม่รอดแน่นอนเนี่ยเดี๋ยวมันพุ่งมา skill ตุ้มตุ๊บตุ๊บไอ้เหี้ยโมตายห่า มึงยังรอดอยู่เหรอ
ดูด้วยนี่ใครรีเทจารรีเซ็ตพอดี
ไม่ใช่แม่งแอร์ยิงกันตีเอา <laughs> ไม่ใช่ว่าแอร์ยิงกันตีมาแล้วพี่รีผมขอเพนต้าได้ไหมตายแล้วสารเล่นดีนะ
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้โห ไอ้โม่ไอ้โม่
โอ้
โอ้ไม่ได้กด
อ่อนแอ
อ่อนแอก็แพ้ไป
แล้วกูจะไปช่วยมึงไงเออ กูผิดอะไรวะที่กูโดนมาแล้วเจ็บขนาดนั้นนะ
อืม
โดนทีกูหาย กูไม่ผิดเว้ย
เติร์ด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 
กูบอกแล้วกูไม่ผิดเว้ยกูแค่จะมาช่วยมึงเว้ยแล้วกูก็โดนแมวสวาดาม
พี่ลี่ผิดทุกอย่าง
นะ
พี่ลี่ผิดทุกอย่าง
เอองั้นกูออกเกมแล้ว
ผิดเพราะพาเพื่อนมาตายพาพาน้องมาตาย
แม่ออกเกม ออกเกมแล้ว
เนี่ย
จะได้ไม่ผิด กูจะได้ไม่ต้องเล่น
โอ้ยเก่งใจคนไม่มีวาร์ปบ้างดิ
เกรงใจคนโดนลัดอยู่ว่าไง
โอ้ยไปไม่รอเลย support จะไป sup ยังไงวะวาร์ปก็ไม่มี
เฮ้ยเบื่อข้าทำไม เบื่อว่ะเบื่อ
กดกดมาสเตอรี่ใส่
เหมยเหมยก็ผิดวะ มาแล้ว
จบแม่งกูเอาแม่งไอ้เหี้ย
อ้าว เวลาไปฮิวเลย
ไอ้มัดใช้ได้มันเริ่มมีพัฒนาการ
Already the show goes on all night till the morning. We dream so long. Anybody ever wonder when they will see?